สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องป้องปายมิตรหมอแคนแฟนหมอลำเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้กลับมาพ้อกันกับพ่อใหญ่กับแอดมินอีกคือเก่า หากว่าเป็นจังใดมื้อนี้มีเรื่องเล่าอย่างในแวดวงของหมอลำเนาะพี่น้องสิได้มานำเสนอให้กับพ่อแม่พี่น้องได้รับชมรับฟังกัน มื้อนี้สินำเสนอ ข่าวๆของวงหมอลำ เสียงวิหค ของน้องนกพงศกร ซึ่งจับคู่กินกันกับน้องยูกิเพ็ญผกา ก็หากว่ามีกระแสในโซเชียลให้ได้ติดตามกันอยู่เรื่อยๆเนาะพี่น้อง มื้อนี้ ประเด็นมันก็คือ มี หากว่านักข่าวหรือว่าบ่ว่าสิเป็นยูทูบเบอร์หรือว่าแอดมิน หลายๆช่อง ต่าง เล่นข่าวที่ว่า วงหมอลำเสียงวิหค สิไปได้บ่สิไปรอดบ่ ซึ่งปีนี้ถือว่าเป็นปีที่ 3แล้วเนาะพี่น้องเนาะเป็นฤดูกาลที่3แล้ว แล้ววงหมอลำเสียงวิหคที่คน ต่างพากันว่า บ่มีการ แบบว่าโชว์เต็มวงหรือว่าโชว์หางเครื่อง โชว์ทีมงานหลายๆคือจังหมอลำวงใหญ่ๆเพิ่น ไปไสก็เห็นตั้งแต่น้องยูกิ กับ นกพงศกร แล้ว บัดที่นี่เพิ่นสิไปต่อบ่ หรือจังใดงานบ่หลายตี นี่เนาะพี่น้อง แล้วก็ โสกันไปเว้ากันไปต่างๆนานาบางช่องก็ว่า บ่ไหวละมั้ง คันสิรับตั้งแต่งานครูจังซี่ เพิ่นสิเซาเฮ็ดวง ไปเป็นศิลปินแบบ ศิลปินเดี่ยวบ่ศิลปินอิสระบ่ สิเอาจังใดกันแท้ ล่าสุดนี่เนาะพี่น้องเนาะ หากว่าน้องนกพงศกร ได้ออกมาโพสต์ในไอ้เพจ ส่วนไอ้เพจหมอลำเสียงวิหค โพสต์ว่าจังไดพี่น้อง โพสต์ว่า ฤดูไอ้3ฤดูกาลที่แล้ว คิวงาน ตั้งหลายร้อยคือบ่พากันติดตามกันเบิ่งแน่คือบ่เข้าไปเบิ่งในเพจในหยังแน่ว่าคนติดตามเท่าใด FC เท่าใด ปีที่แล้วนี่ก็บ่แม่นธรรมดา เพิ่นว่าร่วมงานปิดวิกร่วมหยังแล้วก็หลาย เพิ่นว่าเนาะพี่น้องเนาะ แล้วบัดที่นี่ช่วงวังหันนี่ที่หมอลำปิดฤดูกาล เพิ่นก็มีการประกาศรับแดนเซอร์ รับศิลปิน หังว่าหลายอัตรา ว่ารับจำนวนมากพุ่นละเนาะพี่น้อง แล้วเพิ่นก็ได้มาโพสต์ว่าปีนี้ ปี 2565 ถึง 2566 หมอลำเสียงวิหคนกพงศกรทุ่มทุนกว่า 10 ล้าน ทุ่มทุนกว่า10 ล้านพี่น้อง เพื่อสิเอาเข้ามาพัฒนาวง แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างบ่ว่าสิเป็นทีมแดนเซอร์ ก็ดีเนาะพี่น้องซึ่งเปิดรับสมัคร ซุ่มซ้อมกันอยู่เพิ่นก็ได้เอาภาพมาลง ก็ถือว่าหลายเนาะพี่น้องซ้ำหมอลำวงใหญ่ แดนเซอร์เป็นร้อยพี่น้อง แล้วบัดทีนี้มีการเปลี่ยนระบบแสงสีเสียงฉาก พัฒนาขึ้นไปอีก หากว่าพร้อมที่สิรับงานจากบรรดาพี่น้อง FC ที่ต้องการติดต่อหมอลำเสียงวิหค ไปทำการแสดง หากว่าปีนี้จัดยิ่งใหญ่ทุนกว่า10 ล้านพี่น้อง ระบบเสียงผมได้ยินข่าวๆว่า ใส่บ่ธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะลำโพงนี่ อัดแน่นทั้งสองฝั่ง บ่ต่ำกว่า20 ดอกแต่ละข้างเนาะพี่น้อง แล้วยังมีเสียงกลางเสียงหยังอีกอัดเข้าไปอีก จอ LED หากว่าทุ่มทุนกันปีนี้เฮาสิได้เห็นว่าหมอลำเสียงวิหค สิจัดเต็มปานใดต้องรอเปิดฤดูกาลเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็สิ่งที่น่าสนใจก็คือ น้องแบม น้องแบม ธนวัฒน์ซึ่งเป็นพระเอกของวงเพิ่นเป็น ว่า อีกผู้หนึ่งที่น่าติดตามกำลังจะรัดแสงอยู่ตอนนี้เนาะพี่น้องเป็นพระเอกอีกผู้หนึ่ง ก็ได้ออกมาโพสต์ว่ามาคอมเมนต์ใต้โพสต์ว่า เงียบคักอยู่ปีที่แล้ว ผมเลยหัวตั้งแต่สิได้บ้านได้รถมีเงินเก็บ ถ้าเงียบแบบนี้ เงียบต่อไปอีกโดนๆเนาะหัวหน้า นั่นก็คือหมายความว่าที่น้องแบมออกมาโพสต์ก็คือ ปีที่แล้ว สำหรับน้องแบมเองเฉพาะตัวน้องแบมเองซื่อๆนี่ น่าสิได้หลายหลายอยู่พี่น้อง นี่มันบ่งบอกว่า เงียบจังใดคือรายได้ข่อยคือหลายแท้เนาะพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นบ้านก็ดีรถก็ดีเงินฝากในบัญชีอีกพร้อม แล้วช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงขาขึ้นของวงการหมอลำเนาะพี่น้อง แล้วก็ น้องนกพงศกรกับน้องยูกิเพ็ญผกานี่ถือว่าเป็นคู่จิ้นที่กำลังฮอตกำลังฮิตตามรุ่นพี่ขึ้นไปอีกบ่ว่าสิเป็นบอยกับแอนนี่ น้องบอยกับน้องแอนนี่ก็ซึ่งว่าติด ขึ้นล่มบนเหรอพี่น้องติดล่มบนขึ้นไปบ่สามารถสิลงมาได้คิวงานแน่นเอียด และคู่นี้ก็กำลังตามมาหากว่ามีแฟนคลับ FC เข้ามา ในเพจเพิ่นนี่ติดตามเพิ่นนี่เป็นจำนวนมากเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าสิเป็นของน้องยูกิเองก็ดีหรือว่าของน้องนกพงศกรเองก็ดีรวมถึงเพจหลักเพิ่น หมอลำเสียงวิหค นี่ก็บ่งบอกว่าปีนี้เฮาสิได้เห็น หลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เปลี่ยนแปลงในวงหมอลำ ที่ว่ากันว่า สิตามฮอยรุ่นพี่ คือจังบอยศิริชัย ไปอีกผู้หนึ่งเนาะพี่น้อง ซึ่งถือว่าน้องนกพงศกรนี่ก็เป็นลูกเป็นเต้า ซึ่งแตกยอดแตกต่อยอดออกมาจากหมอลำฟอร์มใหญ่ หากว่า หมอลำระเบียบวาทศิลป์ของพ่อเอภักดี ซึ่งตอนนั้นที่ออกมาก็บ่ว่าสิเป็นบอยศิริชัยนกพงศกร บูธจักรพันธ์แม่นจักรพันธ์เนาะพี่น้อง กะ ว่ากันว่าถ้าออกจากระเบียบนี้ คือว่าบ่ธรรมดา สำหรับพระเอกนางเอกหมอลำ ถ้าผู้ใดได้ขึ้นระเบียบแล้วลงมา ว่ามี FC แฟนคลับติดตามอย่างแน่นอนอย่างล้นหลาม สังเกตได้จาก พวงมาลัยรางวัลน้ำใจที่มิตรหมอแคนแฟนหมอลำบรรดา FC มอบให้ศิลปินเนาะพี่น้อง หากว่า หลายๆคนปิดฤดูกาลที่ผ่านมาก็สิเห็นว่า ล้านแตกกันหลายคนเนาะพี่น้อง ล้านแตกกันหลายคนพวงมาลัยนี่ล้นเวที ก็ว่าได้ ฉะนั้นนี่ก็เป็นการบ่งบอกเป็นการออกมายืนยันแล้วว่า ปีนี้ หรือว่าปีต่อๆไป หมอลำเสียงวิหคก็ยังสิอยู่กับพี่น้อง ต่อไปเรื่อยๆน้องนกพงศกรออกมา เปิดเผยว่า อยากให้แฟนคลับ FC มั่นใจว่าหมอลำเสียงวิหคยังไปต่อได้ บ่ได้ติดขัดปัญหาหยัง ยังมีสภาพคล่อง ไปด้วยดีตลอดเนาะพี่น้องเนาะนี่คือ ข่าว แล้วก็ สิมาเว้าสู่พี่น้องฟัง คู่ของน้องนกพงศกรกับน้องยูกิเพ็ญผกา ถือว่ามีการพัฒนาขึ้นไปในทิศทางที่ดี สังเกตจาก FC เนาะพี่น้องเนาะ FC บ่ว่าสิเป็นเพจ ของทั้งสองคน มีผู้ติดตามแต่ละเดือนแต่ละเดือนนี่เว้าแต่ละมื้อบ่ได้พี่น้องเป็นเดือนเอาเป็นเดือนเลยดีกว่า ขึ้นมาจำนวนหลายหลายพันหลายหมื่นคนแต่ละเดือนเนาะพี่น้องหากว่า มีคนฮักคนหอมเพิ่นหลายมีคนติดตามเพิ่นหลายนั่นก็บ่งบอกถึงว่า ถือว่าเป็นหมอลำ แม่เหล็ก อีกคู่หนึ่งในวงการหมอลำที่หลายๆคนต่างยกย่องว่า เหมาะสมกันด้วยประการละทั้งปวงเนาะพี่น้องแต่ว่าหลายๆฝ่ายก็ยังเชียร์อยู่ว่า จากคู่จิ้น สิกลายเป็นคู่จริงคือไอ้รุ่นพี่บ่คือจังบอยศิริชัยกับแอนอรดีบ่ที่เพิ่นก็จับคู่จิ้นกันแล้ว แฮงฮอตแฮงปังเนาะพี่น้อง นี่คือข้อดีของการจับจิ้นแต่ว่ากะบ่เสมอไปเนาะพี่น้องบางคู่กะบ่โด่งดังเปรี้ยงป้าง แต่ว่าสำหรับน้องยูกิกับน้องนกพงศกรนี่ก็หากว่ามีแนวโน้มไปในทางที่ดี เพราะว่าหลายหลายคน แฟนคลับต่างกันเชียร์ กันลุ้นกันอย่างเต็มที่ นี่คือทิศทางของหมอลำเสียงวิหค ในปีฤดูกาลที่ว่า 2565 ถึง 2566 เพิ่นบอกว่าตอนนี้คิวงาน หางว่าแน่น ปัง เนาะพี่น้อง นี่พี่น้องคือข่าวๆของมื้อนี้ที่ได้มานำเสนอที่แอดมินหรือว่าพ่อใหญ่เองได้มาเว้ามาจาสู่พี่สู่น้องฟัง ว่าผู้ใดสิจ้างหมอลำเสียงวิหค ให้มีความมั่นใจเนาะพี่น้อง ว่าปีนี้โชว์เต็มจัดเต็ม ทีมงานหางว่า 200 กว่าชีวิตพร้อมสิไปรับใช้พี่น้อง ฝากไว้นำ เอาไปไว้ในดวงใจของพี่น้องอีกจักวงหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้แอดมินหรือว่าพ่อใหญ่เอง ก็สิจากกันไปก็ขอให้พี่น้องมีสุขภาพที่แข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง ใกล้สิวันที่ 16 แล้ว ให้ทุกคนสมหวังสมปรารถนาทุกผู้ทุกคนเนาะพี่น้องเนาะ ไผว่าเมืองอีสานเศร้าอยากจูงแขนหมู่เจ้าไปเบิ่งเนาะพี่น้อง เสียงพิณเสียงแคนดังจนๆมันสิเศร้าได้จังใดสำหรับมื้อนี้ขอลาพี่น้องไปแต่เพียงส่ำนี้ขอบคุณครับ